รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการครู GEN ME รายการดีๆบ่ายวันอาทิตย์กับดิฉันแพรววันวิภาค่ะรายการครู GEN ME ของเราค่ะเป็นรายการที่เราจะพูดกันถึงประเด็นเรื่องของการศึกษา การศึกษาเป็นอย่างไรนะคะเราจะคุยกันในเรื่องของจุดใหญ่ใจความสำคัญถ้าพูดถึงการศึกษาแล้วนึกถึงอะไรบ้างคะ นึกถึงอะไรนึกถึงคุณครูนึกถึงนักเรียนนึกถึงนักศึกษาถูกต้องไหมคะแน่นอนค่ะใจความสำคัญใจความใหญ่วันนี้ที่เราจะคุยกันนั่นก็คือหลักการจัดการศึกษาค่ะแน่นอนว่าในการปฏิบัติหรือว่าในการปฏิรูปการศึกษาของไทยเรานั้นมีหลากหลายมิติหลากหลายรูปแบบมากแต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเรื่องราวดีๆที่คุณครูเปียโนค่ะได้นำเอาหลักการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 เข้ามาใช้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามเรื่องราวดีๆกับหลักการจัดการศึกษากันเลยค่ะ
ครูคิดว่ามันเป็นการจำลองการใช้ชีวิตในอนาคตที่เด็กต้องเรียนรู้อย่างแน่นอน ให้เด็กเขาเข้าใจตั้งแต่ตอนนี้ แล้วให้เข้าใจกระบวนการเรียนรู้ทำให้เด็กสามารถรู้ว่าเขาจะเติบโตไปเป็นใคร เขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ได้ลองผิด ลองถูก ตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อให้เด็กได้ฝึกกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ หลักๆเลยคือ เด็กได้พัฒนา EQ ด้านทักษะ ในการเผชิญปัญหาเฉพาะหน้า และการแก้ปัญหาต่างๆ คือเด็กจะได้เจอตั้งแต่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะวัดผลเด็กโดยใช้คะแนนเป็นหลัก ครูคิดว่ามันจะทำให้เด็กบางกลุ่มหลุดออกจากความสนใจ แล้วไฟสปอตไลท์ก็จะถูกฉายไปแค่เด็กบางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะมีโอกาสได้เวทีทดสอบตัวเอง แล้วเด็กกลุ่มที่ไฟสปอตไลท์ส่องไปไม่ถึงล่ะ เด็กกลุ่มนี้อาจจะมีศักยภาพ แต่ถูกลืมทิ้งไว้ทั้งหลัง แทนที่จะเป็นผลดีกับเด็ก กลับกลายเป็นการทำร้ายเด็กโดยที่ครูเองอาจจะไม่รู้ตัว การเรียนรู้แบบโปรเจกต์ทุกอย่างถูกพัฒนาเป็นทักษะที่เรียกว่าแนวคิด เป็นทักษะของกระบวนการเรียนรู้ของตัวเด็กเอง เป็นทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ถ้าเด็กได้เรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สมมุติว่ามีการสอบวัดความรู้เป็นคะแนน แล้วมีเด็กกลุ่มที่สอบไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ผลคะแนนก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดเสมอไป เพราะความรู้ที่เด็กได้รับ เด็กดังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน หรือนำไปต่อยอดและพัฒนาความรู้ต่อไปได้ ซึ่งครูคิดว่าความรู้นี้จะอยู่คู่กับเด็กไปตลอด ไม่ได้หายไปไหน ถ้าเด็กเขาภาคภูมิใจในตัวเองนั่นแหละ คือความภาคภูมิใจของครูทุกคน เพราะครูเชื่อว่าศิษย์ของครูทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
นอกเหนือจากที่กล่าวมา เราลองมาดูกิจกรรมดีๆที่สถานศึกษาบางแห่งได้บูรณาการการฝึกทักษะการใช้ชีวิตสู่สังคมภายนอกค่ะ ในโครงการค่ายโปลิจิตอาสาพัฒนาชุมชนซึ่งกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างให้นักศึกษาเป็นบุคลากรบุคคลมีระเบียบมีวินัยมีความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนเป็นผู้จรรโลงพระพุทธศาสนาศิลปะวัฒนธรรม พร้อมทั้งได้ศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและช่วยพัฒนาชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่และอีกทั้งยังสร้างภาวะความเป็นผู้นำที่ดีของตนเองเพื่ออยู่ร่วมในสังคมต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นอกเหนือจากเด็กแล้ว ครูก็ต้องพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกัน เพราะครูคือทรัพยากรที่สำคัญ ครูคือหัวใจหลักของการศึกษา ฉะนั้นจะต้องหมั่นศึกษาและพัฒนาความรู้ของตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม หรือการจัดการศึกษา เพื่อให้สามารถออกแบบกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม การจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นทักษะการปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีความเข้าใจ และควรมีการอบรมพัฒนาความรู้ตนเองอย่างต่อเนื่อง การร่วมกิจกรรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ฝึกฝนทักษะในการใช้เทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อก้าวสู่การเป็นครูมืออาชีพค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายการของเราเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์หลากหลายท่าน รวมไปถึงสามารถที่จะนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ด้วยสำหรับรายการดีๆของเราครู GEN ME ค่ะ มีรายการดีๆแบบนี้ทุกๆบ่ายวันอาทิตย์ แล้วพบกันใหม่กับดิฉันแพรววันวิภากับรายการครู GEN ME